ใครที่เบื่อข้าวแล้วลองเปลี่ยนมาทำเส้นใหญ่ผัดขี้เมาทานดูค่ะ อาหารจานเดียวรสแซ่บจัดจ้านถึงใจ หมักหมูก่อนนะคะ ใส่เบกกิ้งโซดา พริกไทย แป้งมัน น้ำเปล่า น้ำมันงา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง จะทำให้หมูนุ่มมากๆ ตั้งไฟกลาง ผัดพริกและกระเทียมให้หอม ใส่หมูหมักลงไป ผัดให้พอสุก จากนั้นใส่เครื่องผัดขี้เมาลงไป ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนส่งกลิ่นหอม ใส่เส้นใหญ่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอยนางรม ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ ผัดสักพักให้ผักสลด ขั้นตอนนี้ปรับชิมรสได้ตามชอบเลยนะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นอาหารจานเดียวที่ทำง่ายมากๆ แถมหมูยังนุ่มอีกด้วย วัตถุดิบและอัตราส่วนเราเขียนไว้ให้แล้ว ลองไปทำตามกันดูนะคะ ไปแล้วค่ะ ชาวครัว